หรือตู้เอ็น อาหารโจทย์ก็คืออาหารที่มาตอบโจทย์กับตอนเย็นๆกินสบายๆ ไม่ต้องมีอะไรหนักท้องเพื่อที่จะลดภาระในการ
หอโยคนนี้มา
ฉันน่าจะเป็นพวกสุกแหละอ่า ตัวได้เลยไหมจ๊ะ
ขอแต่ละหอที่แกไปในโต๊ะของตัวเองเลย อยากอยู่อยากอยู่โต๊ะไหนไปเลย
อ๋อได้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 ไปไปเตรียมตัวเตรียมตัว
กล่อง
ตรงนี้เหรอ
กล่องดูตีที่วางไว้คือใส่ ถ้วยไม้สิ่งปี
เรารู้เรารู้แหละเรารู้แหละว่าเด็กเราเยอะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่พอ
ผมมีเวลาให้คุณสามสามสิบนาที โอ ซี คุณต้องทำอาหารภายในคนละหนึ่ง stack ใครหนึ่ง stack แล้วสามารถไปพักผ่อนได้นั่นก็คือ เราพักแรม
เพื่อนเพื่อนขอบอกอ่ะขอบอกนะว่าไปนั่ง
คนหยุดคนหยุดอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำ ถ้าคนออกมาเนี่ยแล้วเดิน ออกมาแล้วเดินไปได้ ไม่เลย ถ้าออกประตูหลังแล้วเดินไปแล้วหันขวาถ้าคนออกประตูประตูหลังแล้วหันขวาอยู่ตรงนั้นไหม ตรงนั้นไหมจากตรงนี้ ตาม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 ของ ถ้าคนออกมาก็หันขวาจะมีบันไดขึ้นไป แต่ละชั้นก็จะเป็นแต่ละหอแต่ แต่ละเอออันนี้ได้เลย
พักของห้องพักโอเคโอเค
เป็นหอเป็นเป็นห้องพักเป็นแค่ล็อบบี้
เดี๋ยว
สองไม่เกียรติชั้นสามสามสี่ห้าหก นั่นคือหอของนักเรียนหมดเลย ทุกคนนักเรียนทุกคนกลับมากลับมาได้แล้ว
อาจารย์คะอาจารย์
เอาล่ะทุกคนทุกคนจะได้ความที่เป็นของราชิเองชิก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันว่าชิจะทำยังไงดี ของในตัวชิก็เยอะชิดเลยค่ะ
นักเรียนอาจารย์มีเวลาให้อีก เจ็ดนาทีในการกลับมาให้เรียบร้อยก่อนที่อาจารย์จะตัดสิน
เออคือชิต้องชิต้องทำอะไรบ้างเออสุดท้ายสุดท้าย
อะไรอ่ะ
เอ่อ
เรียบร้อยทุกคนมาเตรียมอะไรเรียบร้อย
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยเออมันมีมีโต๊ะครับอยู่มันมีโต๊ะครับอยู่นะ โต๊ะครับอยู่ไหนอะ
อาหารตอนเย็นน่ะที่มันไม่หนัก
มีอยู่สอง
ตอนเย็นไม่หนักท้อง
หนึ่งตอบโจทย์สองทำเวลา ถ้าอย่างนั้น เริ่มในตอนนี้เลย
ที่เป็นไปได้มากสุดน่าจะเป็นแบบพาสต้าได้ไหมพาสต้าน่าจะเหมาะ
อะไรอะไรทิ้งทำไม
ผมดูค่ะ
ชีจะทิ้งทำไมชีไม่เข้าใจชีจะทิ้งทำไมชีไม่เข้าใจชีจะทิ้งทำไม
กินพิซซ่าในตอนเย็น
ชีใจเย็นหน่อยดิชี
เป็นพวกกินสบายๆครับ อยากได้ตกขาบอ่ะ
What the hell ชี้เก็บของใครมา
ให้
What the hell ตอนนี้ชีต้องดูตรงหมวดหมู่อาหารครับผม เอ่อ อันนี้ไม่น่าได้แน่ๆเปิดเยอะๆเลยดีกว่า
จริงก็เอามา
อย่างแรกนะคะชีต้อง
ทำไมรู้สึกแปลกๆว่าทำไมผมเปิด
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
ผมไม่เจอสูตร craft เลยวะ
เอ่อ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้
ยิ้มหน่อยนะขอบคุณมาก
ชี
พระเจ้าขอ
ชีต้องทำไงเนี่ยทุกคน
ยิ้มหน่อยนะ
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม
อย่างแรกเลยชีต้อง นี่ไงเจอแล้วสิ่งของที่ควรจะได้รับการแนะนำมากที่สุด เราต้องใช้ทั้งหมดหัวหอม
เชื่อแล้วรีบ
มันฝรั่ง อันนี้ไปแล้ว แล้วก็จะเป็นเนื้อวัว
จริงๆมันแค่อันเดียวก็ใช้
ข้าวแล้วก็
ใช้ได้แล้วนะ
โอเค
ฟังรองผอด้วยศักดิ์สิทธิ์ทันทีนะ
อาจารย์เนี่ยอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้จะทำเส้นพาสต้าให้แล้วกันนะเดี๋ยวคิดดูว่า
อยู่ไหน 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 อยู่นี่
อาจารย์ซื้อ
ทุกท่านฟังทุกท่านฟังทุกท่านฟังเห็นตรงนี้ไหมที่อาจารย์อยู่ อันนี้คือ
อ่าต้องใช้อะไรอีกอันอ่ะ หัวหอม
ไหน
หัวหอม หัวหอมทำไมมีน้อยจังอ่ะ
อาจารย์
ไอ้ที่ผ่านแล้วหัวหอมไม่พอ
หม้อแล้วไม่มีสูตรอาหารขึ้นมาให้คราฟอะครับ
เอ้ย
ต้องไป
เอาต้องไปครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ได้หรือเปล่า
คลิกในไมค์คราฟอะไม่ใช่คลิกในเนี่ยในโต๊ะคราฟอะ
อ่า
ไม่
ต้องมีของก่อนไหม
เข้าใหม่ตรงนี้ผมกลัวอยู่นะว่า
เอาไปเผาเลย
มัน craft ไม่ได้
อืม
เข้าได้ไหมนะเนี่ย
อาจารย์คะ
เอ อเฮ้ยตอนนี้คือมันไม่ขึ้นสูตร craft ให้เว้ยจานมันเลย
อาจารย์มีเตาเผาไหม
อาจารย์ซื้อของอาจารย์ซื้อของ
ลองใช้ความจำดูสิ
ซื้อแก้วอาจารย์ซื้อแก้วอาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
เออจานรู้สึกเหมือนว่าของที่จะ craft ได้จะใช้ของ mod ไม่ได้รู้สึกเหมือนจะได้แค่ของที่แบบ craft บนโต๊ะ craft ธรรมดา
ที่จะได้เก็บข้าวมาอยู่นี่ทำไม
อาจารย์คะ
ตัวรอดเองนักเรียนเอาตัวรอดเอาเอง
ซื้อแก้วอยู่ไหนเนี่ย
อ้าทุกคน
อ้าวนี่ซวยใครซวยผมไม่รู้
อีกแล้วข้าวอยู่ไหน
เรียน
อ๋อปัญหาไม่สวยอะ
เอ๊ะเออไม่ใช่อันนี้ดิ
ไม่ใช่ว่ามีไม่ไม่ใช่ว่ามี Ender Chest ไอ้
อาจารย์ อาจารย์เอาของมาไม่ครบอาจารย์ อาจารย์ช่วยก่อน
อาจารย์ไม่ได้ยิน
อาจารย์อย่าเพิ่งนอน
หรือว่าอาจารย์อะไรวะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวชีต้องทำเมนูอันนี้ใช่ไหมคะซึ่งชีเนี่ยก็จะขาดเป็นข้าวครับผม
ตรงนี้ดีไหม
ข้าวชีขาดข้าว อาจารย์ขาดข้าว ข้าว อาจารย์ไม่มีข้าวตายละตายตายแน่ๆชีตายแน่ๆ
แต่มาบังไปละ
Steak and potato คิดว่าจะหนักท้องไปไหม
อาจารย์ถามอายุอยู่ในนี้ไหมคะ
เป็นแถวตอนนะจ๊ะไม่ใช่แถวเรียงหน้ากระดานเรียงแถวตอนลงไป
ดูจากเมนูแล้วอะปัญหาของที่เราทำได้มันมันค่อนข้างน้อยแล้วของที่คิดว่าทำได้ง่ายๆตอนนี้ก็คือ steak and potato
อันนี้ได้ไหมคะลูกพี่เสร็จเลยเพื่อนเสร็จหมดแล้ว
อ่ามันไปสักตอนเย็นนะ
โอเค
อาจารย์ขอวายุอยู่ไหมคะ ไม่อยู่แน่เลย
คืออยากซื้อของครับ
ไม่มีเนื้อเอ้ยเราไม่มีนม
เอ้ยเรามีนม
ทำอะไรอ่ะ
เว้ย
มีพอ
คือทุกคนตอนนี้คือทุกคนเขาขออนุญาตผมไม่เห็นสุดครับผมครับผมไม่ได้
หม้อระเบิด
โอ้ย
มีมีอยู่สี่มีอยู่สี่
อาจารย์ขอวายุหายไปไหนอ่ะ อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
อาจารย์ไม่อยู่
เดเดเดเอเด
อันนี้แยมตัดไป
ไปตีกับอาจารย์
จ้า
สามสิบโอ้ยยังทันเลยมากับไม่เตรียมออกใหม่ คิดว่าทันนะ
ค่ะ จะซื้อแก้ว
แก้วแก้วน้ำแก้วดื่มแก้ว
ไอเนี่ยที่มันเป็นแบบใสๆอ่ะ
ขวดแก้ว
กับ
คือหนูมีสี่สิบหกอันอยากได้เพิ่มให้มันครบหกสิบสี่อ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้ save
อาจารย์ลุกขึ้นมาก่อน
จานอยู่ไหนอ่ะมาขายของหน่อยสิ
อาจารย์
ไหนไหน
หนึ่ง stack นี้หนึ่ง stack ของมันหรือหนึ่ง stack
ข้าวหายไปไหน
ทำอาหารคนละหนึ่ง stack ครับผม
อยู่ตรงที่มันมี
ถ้าหนึ่ง stack ของนะมันสิบหกอันนะ
เยอะ
โอสี่หนึ่ง stack คือสี่
โอเค
ๆของนับหกสิบสี่
น่ารักนะเออชี้ไม่มีของเลย
เออเดี๋ยวเขาทำหน่อยครับปกตินี่ครับของจาก mod ได้ปะ
ไม่ครับไอ้ครับ
ไม่ได้
มอได้แต่ไอ้ที่เป็นไอ้ของมอดครับไม่ได้
พอมีอยู่แต่ว่าต้องเป็นของ mod ผสมด้วย
อืมผมเลย
แล้วนี่ mod หลักใช่ไหม
ทำไมของทำอาหารกูมันหายไปใครขโมยวะ
โอ้ยชี้คน
เมื่อไหร่จะได้
อันนี้มันอันนี้มันของจากพวกแบบว่าจากไม้หรือว่าพวกที่แบบว่า พวกเราได้จากท้องทะเลใช่ไหมไอ้พวกนั้นคือคาบได้ใช่ไหม
ไม่มันทำได้ปกตินะเว้ยแต่ว่าไอ้พอเป็นไอ้หม้อจากมอสอะหม้อจากมอสอะพอกดใช่ไหมมันทีนี้มันจะไม่มีสูตรครับขึ้นมาเลยครับไม่ได้เพราะไม่รู้จะครับยังไง
อ๋อแสดงว่าหม้อพังแต่ตัวคาบยังใช้ได้
ตัวครับไม่ใช้ได้ดังนั้นอาหารจะอาหารเลยจะจำกัดขึ้นมากๆเออจะ
โอ้ย
ซื้อของในคนเดียวผมไม่คิดว่าผมใช้
เรียกว่าเหลือน้อยมากเลยที่ใช้ตัวครับได้
โอ้ย
จานจะซื้อของจานอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไหนวะ เนี่ย
ซื้อได้นะซื้อ
ขวดขวดแก้ว ขวดแก้ว
เดี๋ยวนะ
ทีละคนทีละคน
มีใครเอาอะไรของเราไปบ้างเนี่ย ทำได้ว่าเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าพุทธสลัดนี่มัน อาหารเย็นนะครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เอามาแล้วนี่
สอง M
ไม่ของหาย ไปไหน
พุทสลัดเนี่ยคือว่าอาหารเย็น ไม่แบบไม่หนักท้องอะ
เฮ้ยจานใช้ว่าผมเข้าจาน
ก็ถือว่าแม่
ไอ้จริงด้วยของเสียบไม้ย่างไงถ้าเป็นของเสียบไม้ย่างก็ถือว่าไม่ค่อยหนักท้องแต่เป็นอาหารได้ด้วย
อ่า ขอขอขอน้ำแข็งขอน้ำแข็งหน่อยขอน้ำแข็งหน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่าชิบหาย
เนี่ย
โอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อย
โอ้ย
สมูทตี้ละกัน
อันนั้นมัน
นี่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
ของหวานมากกว่า
ต้องการอะไรต้องการอะไร
หืม
ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็ง
สลัดคือสลัดสีมันไม่ถือเป็นของมันถือเป็นของ
พุทสลัดมันพุทสลัดผลไม้สลัด
สลัดผล
น้ำแข็งน้ำแข็งไอ้หนึ่ง stack หนึ่ง stack หนึ่ง stack
อันนี้
แต่น้ำแข็งแต่น้ำแข็งอะไรล่ะ
อันนี้ก็ยิ่งไม่ได้
น้ำแข็งธรรมดาเลยน้ำแข็งเริ่มต้นน่ะ ที่มันสามารถของได้อะที่ทำคาบอาหารได้
นะเรามีนี่ใช่
อ่านี่แหละนี่แหละกี่บาทกี่บาทกี่บาท
น้ำ แข็งเชอรี่เชอรี่ไม่มีเอ่อ
หนึ่ง M หนึ่ง
ไม่มีอะไรเลย
อยากได้แยมบอกได้นะ
อันนี้นะอันนี้ได้ป่ะพี่
นี่เหรอนี่เรามีขากบถึงหนึ่งแตกไหม
อันนี้ได้ไหม
นี่คือซูชิได้ด้วยเออซูชิได้ถ้าจะไม่มันน่าจะมีเป็นซูชิอยู่ปะ
วิธีส่งงานวิธีส่งงานในนักเรียนเอ่ออาหารหนึ่งก็แตกออกมาที่ตัวเองแล้วก็ส่งในกล่องได้เลย
ตียังไง
ไก่ชิ
ก็คือเอาของไม่ใช่ตีเหล็กแล้วเป็นชื่อด้านบนง่ายจะตายไป
ส่งเลยได้ไหม
มีคนหนึ่งจะแตกเหรอเออไหวแล้วอ่ะ
มี
งั้นก็ส่งเลย
คุณต้องทำอาหารที่ทำเร็ว
อันนี้ไม่ได้
ตัดช้าช้าต่อไปแล้วก็อาหารที่จากมดที่ระเบิดไปแล้ว
แต่เราทำให้
เออนี่ได้มั้งพวกนี้เสียบไม้ก็เราเป็นของเย็นอาหารเย็นได้
ไม่ทุกของเราไปว่าเมื่อกี้
ขอโทษขอโทษขอโทษมันกดผิดมันกดผิด
โอ้ยอาจารย์อาจารย์
เอ้ยลืมคำนวณของตายเหอะโอ้ย
พูดตรงใครอยากได้น้องเมาได้นะเพราะว่าตอนนี้อายได้
ได้ขนมปังไหมนะ
แต่ว่า
ฉันฉันฉันปวดหัวปวดหัวมากตอนนี้ เอ่อ
เซนิเพื่อนเอ้ยไม่ใช่
จะเป็นของหวานตบท้ายใช่ไหม
ไอ้ไอ้เพื่อนมึงไม่ต้องเข้าไปกินนมขนาดนั้นก็ได้เพื่อนมึงตักจากข้างบนก็ได้เพื่อน
ตกลงมา
เอ๊ะอ๋อ
มันตกลงมา
สลัด
ฉันมีข้าวไม่มี
เอ๊ะ
ไม่ใช่ขึ้นผ่าขุดขึ้นมาเพื่อนขุดขึ้นมาย้ายย้ายโมหลุดออกมาได้เลยเพื่อน
ของไง ชีจะทำยังไงฉันไม่เข้าใจว่าหมู่บ้านนี้มันจะต้องเหมือนกันด้วย
เราไม่สามารถพูดถัง
คือทำถ้าโหดทำเหมือนกันเป็นไร
อันนี้
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าของมันเหลือน้อยแล้วมั้งใช่ไหมจาน
อาหารที่ ฉันชอบ
ตรงไหนให้นอนเลยเหรอ
มันไม่มีผักกาด
อาจารย์ขอตรงๆแต่ว่าตอนนี้เอ่อไอ ดี แอล นี่มันอัปเดตหรือยัง
ยังอาจารย์พูดตก
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ๊ยตายแล้วไม่มีไก่จับ
ไม่ตอนแรกตอนแรกอะตอนแรกก่อนที่มาเนี่ยมันใช้ได้นะพูดตรงๆเลยนะอ่าเพราะตอนนี้ตอนซื้อของอ่าซื้อของกับไอ้คนนั้นอะผมก็ซื้อของเนี่ยมันอยู่ว่าผมจะทำอะไรผมเลยซื้อซื้อซื้อใช่ไหมล่ะก็เปิดมอเช็คอยู่ว่าอะไรใช้ได้ไม่ใช้ได้พอถึงที่นี่ปุ๊บมอใช้ไม่ได้
ฮันนี่คุกกี้ไม่ได้ อันนี้ชีเริ่มอ่านมาตอนนี้ชีใช้เวลาไปสิบสองนาทีแล้ว
มันเหลือเกินโอ้โห
เดี๋ยวแรกอืออันนี้ก่อน
เนี่ย
เออค่อยว่ากัน
เหมือนกันสติกเกอร์ที่ได้
เพราะว่า
อันนี้ฉันทำอะไรอ่ะ
เหตุการณ์เอ้ยอำนวยสิบอยู่
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราทำ chicken roast ก็ได้ดิแล้วก็ไปตักเป็นเป็นถ้วยๆเอาก็ได้
อันนี้เนื้อหมู
ดูงี้ไม่ทำมาจากบ้านเลยดีกว่าวะ
ปิดมันปิดปิดไป
อันนี้มันพังแล้วมันคอนโทรลได้
นักเรียนจะตายแทนไม่มีข้าวกิน
ให้ทันก่อนอ่า
อาจารย์หอวายุอยู่ไหมคะ
สามทุ่มยี่สิบไหมุ
สร ป
ขอ
อาจารย์หอวายุคะ
ให้ทันก่อนสามทุ่มครึ่งแล้วกันนักเรียน
ไม่ไหวแล้ว
ของจะพอเพราะวันที่มาไงเพราะของมันใช้ไม่ได้แล้วอะ
ไม่ไหวอาจารย์จะแอปเปิลเห็นชาร์จ
โอ๊ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าอย่าบังอย่าบังอย่าบังเป็นคนไทยก่อนอย่าเพิ่งบัง
เขาบอกคือ
เข้าขาย
เขาเนี่ยหัว หัวเอาไปได้
ไอเดสไอเดสไอเดสคืนกล่องเข้าไปเดสเพื่อนอย่าเพิ่งแดก
ได้ได้แล้ว
แต่ไม่ไหวอาจารย์จะแจกแอปเปิล ว่าแต่ทำไม
ดูดูเขาหวานกัน
ไม่ถึงนี้ชิวจัง
ห้องไหนจาน
อยากทำสลัดอ่ะ
ไม่หอนี้ชิวจังหรือว่าเขาเสร็จกันแล้วไหนดูสิ
เอ๊ะ
ดูดูดูของงานแล้วนี่
ไม่น่าเลยกูไม่น่าเลือกเมนูนี้เลย
มิคาเอลนักเรียนอาอาโอ เชิญขึ้นไปพักผ่อนได้เลยจ้ะ
ไอ้ที่ค่ะอาโอ๋
อาจาร
อาโออะไรไม่รู้อ่ะ
ย์จะกี่แล้วจะกี่แล้วจะกี่แล้วค่ะ
ขึ้นไปพักข้างบนได้เลย
โอเคครับ ขอทำข้าว
โชโนโคตะต้องทำอะไร
ราชีทำได้
ได้
นี่ไม่ไหวแล้ว
ก็ตัวจานนะ
อาจารย์อาจารย์มาตีกับหนูก่อนของหายไปไหนกล่องนึง
ไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าก็ตัวจาน
อาจารย์รู้ไหมว่ากล่องนั้นมันมีข้าวอยู่แล้วข้าวมันหายอ่ะ
อาจารย์จะไม่ ราชีไม่ไปทำแล้ว
ของหายอาจารย์ข้าวหาย
ไม่ไหวแล้ว จะระเบิดตัวเองแล้วนะ อาจารย์พยายามปิดตาเพื่อไม่มอง
อันนี้อันนี้ชื่อผิดแป๊บนึง อันนี้ชื่อผิด
อาจารย์หนูกรีดได้ไหมกรีดได้ไหมขอกรีดได้ไหม
มันจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
นี่นอนสบาย เลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
อาจารย์บอกว่ามันมันแยกเป็นหอหรือว่าแยกเป็นชายหญิง
อาจารย์ครับอาจารย์ครับตรวจของหน่อยครับ
มันมีสองห้องมันแยกชายหญิง
แล้วตอนนี้ตอนนี้หอดาราครบทุกคนแล้วปะที่ขึ้นไป
คือนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเอาธงไปปักคนหนึ่งนะ
เอาหอดาราครบทุกคนเลย
นั่นแหละใช่นะ
รู้แล้ว โอเค ง่ายดี อันนี้แล้วกัน
อาจารย์หาธงไม่เจอตอนนี้
อาจจะได้สองเตียงว้าว
อาจารย์หาธงไม่เจอ
ดูครับอาจารย์ตอนนี้ผมกำลัง
หาแล้ว
วิวดีจริงๆห้องนี้
ธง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 
อาจารย์ไม่ไหวนะ
ผมรออาจารย์ตรวจอยู่แล้วผมจะได้ไปอาจารย์
ราชีรีบๆทำอาจารย์จะระเบิดตัวเองแล้วนะ
อาจารย์
เป็นไรอ่ะ
หนูนั่งกำผมตัวเองแล้ว
อาจารย์เนี่ยกำลังแบบ คนกำลังสองคนกำลัง
เดี๋ยวเพื่อนฝากมองว่า
<laughs>
สองคนกำลังหวานกัน อาจารย์
เราบอกจะไล่ออกเราบอกจะไล่ออกก็วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอดาราใครมันลืมชักกระบอกไว้ข้างล่างกล่องหนึ่งไว้เนี่ยของใคร
เออเหมือนลืมเลยแบบแล้วนึงเร็วเดี๋ยวไปเอาเพื่อน
อีเดสของมึงนะไอ้โถ่ชิบหายทำของที่ผมเข้าไม่ได้
โอ๊ยทำไมเนื้อมันเผาช้าอย่างเงี้ย
อาจารย์ครับเสร็จทุกคนหรือยังเนี่ย
เป็น
เดี๋ยวหรือว่า
คุณตู่
ไม่ไม่
แล้ว
อาจารย์เขาเร่งแล้วเนี่ย
ทำไมบ้านนี้ดูชิบกว่า บ้านบ้านบ้านนี้เขาเผาเนื้อทีละ stack stack ไอ้ทีละชิ้นทีละชิ้น
โรงแรมดีๆเลยจาน ว่าเลย คือไปนอนบนโรงแรมดีๆเถอะจาน
นี่แหละโรงแรม
คือไปนอนบนห้องโรงแรมดีๆเออไม่ใช่มานอนตรงห้องครัวอย่างเงี้ย
อาจจะเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ
ราชีสู้ๆลูก
เพื่อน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 สีสีฟ้าผู้ชายไม่ใช่เหรอวะทำไมเปิดมากูเจอผู้หญิงวะ
ไม่ไม่เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้มันยังไม่มีธง ทำไมถึงไม่ทำไมถึงไม่แบบว่าไม่ไปปักไว้ตรงนี้มันมันก็ห้องเดียวกันไม่ปักไว้ข้างหน้า
อาจารย์แยกเป็นห้องไปเล่าห้องไหนเป็นหอไหนอาจารย์ว่าผมอยากนอนด้วยกันลูกเป็นสามัคคี
มันไม่มันไม่
ตัวในหอไหนเหรอเอานี้ดีกว่า ชั้นหนึ่งดาราชั้นสองอ่า
ชั้นหนึ่งดาราชั้นหนึ่งดาราไปพวกเราตั้งถิ่นฐานแล้วเว้ย
ไม่สามารถ
ชั้นสองสุ
ห้องอาหาร
สุริยันชั้นสามวายุชั้นสี่อะไรนะจันทราจำให้ดีด้วยอาจารย์ไม่งขี้เกียจบอก
นี่อะไรเนี่ย
จันทราโอเคแค่สูงสุดเลยนี่หว่า
เพราะอาจารย์ก็ลืม
มึงก็รู้ในเมื่อกูมาทุกอย่างต้องเกิดการ modify เพื่อน
อีกแค่สิบอันเท่านั้นขอร้อง
ชั้นสาม
เผาอะไรแบบนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ขึ้นไป
ราชีสู้ๆลูก จานห้องมืดมากเลย
ราชีสู้ๆนะอาจารย์พยายามหลับตา
ไอเดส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 ไอเดสห้องนี้ห้องนี้มันมืดปะ
พยายามจะปิดตาไม่อยากเห็นความจริงมัน
ได้ไหมเพื่อน
มืดใช่ไหม
ราชีไปได้ใครไม่เขียนชื่อเนี่ยใครที่เป็นม้าไม่เขียนชื่อด่วนเลยไม่งั้นไม่ผ่าน
ราชีราชีถ้าไม่ราถ้าราชีไม่อยากถ้าถ้าราชีไม่อยากให้อาจารย์ตาบอดตอนนี้ก็ช่วยรีบๆทำ
หอสุริยันหอสุริยันเด็ก
พยายามแล้วจานเราเผามันช้าเกินไปทบ
หอสุริยันมาเขียนด่วนเลยระวัง
โอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อนฝั่งนี้เลยเหรอเพื่อน
คืนนี้ไปนอนกับอาจารย์ด้วย อาจารย์กลัวเห็น
โอ้เพื่อน
โอ้โอ้พอแล้วเพื่อน พอแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน
พอยังเอาเพื่อนสว่างพอยังเอาเพื่อน
ยังยังไม่ได้บอกเลยว่ามืดอ่ะเพื่อน
เอาเหรอเหรอเหรอโทษทีโทษทีไม่เป็นไร
เพื่อน กี่คนคนที่บอกว่ามืดคือเรานะ
ไม่ต้องมาดูเราไม่ไหว
ไม่เห็นเห็นเพื่อนหมุนเห็นเพื่อนหมุนมาเพื่อนผมเลยจัดการให้ไง
ขอขุด
ใครอยาก
ขอขุดไปบ้างนะ
ก็สว่าง
เพื่อนเพื่อนกูขอโทษเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าเพิ่งมามึงกลับไปตอนนี้เดี๋ยวมึงได้ทำอาหารเพิ่มอีกที
ราชีให้เราราชี
ไม่ไม่วิววิวเพื่อนวิววิววิวเพื่อนกูขอโทษเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเพราะว่าพวกกูมาแล้วเดี๋ยวมึงมาตอนมึงมาตอนอาหารเช้าก็ได้เพื่อน
ไม่เพื่อนไม่เพื่อนกูตายแล้ว
โอ้ยแค่ทำอาหารแค่อย่างเดียวคลิปไปป่าไปยี่สิบกว่านาทีแล้วอ่ะ
ไม่ไม่มึงตายมึงตายเพราะอะไรวะ
เอาให้หมดตูดเลยลูก
เพื่อนมึงตายเพราะเพื่อน
ไม่ไหวแล้ว
กูกูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนกูมากูมาทำอาหารให้เราเยอะกันไปเมียกู
ขอร้อง ต้องกว่านี้ได้ไหม
เพื่อนเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ว่าชีวิตมันสั้นแต่อย่าเพิ่งโดดตึกตายดิเฮ้ย
ผู้หญิงผู้หญิงมีสองห้อง
อาจารย์นักเรียนทุกคนขึ้นหอได้ใช่ไหมหลังจากขึ้นหอเสร็จปุ๊บอาจารย์จะทำการ research
มีคนด่ากันตะกับกู
ไปเอ่ออีกตัวหนึ่งอ่ะ มันก็คือมันมีสองตัวคือตัวเก่ากับตัวใหม่มันเป็นแบบว่าคนละค่ายกันอาจารย์ทำการเปลี่ยนสักแป๊บหนึ่ง research คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ราชีราชีฟังอาจารย์นะ ไม่ต้องรีบแต่เร็วๆนะ
อาจารย์มันได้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 มาหนึ่งมันได้มาหนึ่ง stack แล้วอาจารย์ให้หนูเอาไปไว้ไหนอะ มันได้ไม่ถึง stack แล้วจะให้หนูเอาไว้ไหน
รู้รู้เพื่อนเอออธิบายที่เพื่อนกูไม่ได้มาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าทำเสร็จแล้วเราตีเราตั้งตีเหล็กตีตีชื่อแล้วก็ไปใส่ในกล่องได้เลยนะ
อาจารย์ครับอันนี้คือถ้าพวกผมทำเสร็จแล้วพวกผมสามารถแยกย้ายเลยได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แล้วหนูหมายถึงอาหารนะครบแล้วหนูหนูจะทำไง
ขอดาราเข้าคอดาราเพื่อนกูจะไปที่บ้านนะไปคอดารากัน
ได้
เพื่อน
ได้กี่ stack แล้วลูกได้กี่ stack
ครบแล้วครบแล้วไม่ไม่เสียไหม
เฮ้ยอาจารย์เพิ่งอีกคุยเราเจอกัน ไหนไหนไหนอยู่กองไหนอยู่กองไหนเดี๋ยวอาจารย์อยู่กองไหน
มันทำได้แค่นี้อาจารย์มันมันไม่มีข้าว
เอาไป enchant ลูกเออไม่สีมันเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
ช่างแม่ง
ใส่ชื่อใหม่ name tag อ่า name อ่าอ่าอะไรสักอย่าง
ใส่ชื่อยังไงนะ
ไอใช้ anvil กับ name tag ค่ะ ใช่ไหม ไม่
name tag ฉันไม่มีอาจารย์ไม่มี name tag
What the hell
name tag ไม่ต้องใช้แค่แค่เปลี่ยนชื่อ
อ่าใช่หรือใช้เปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนได้แน่
เออชื่ออะไรนะ
แค่เอาใส่ลงไปอ่ะแล้วก็ที่ตรงที่ชื่อที่มันแสดงแล้วก็เปลี่ยนจบ
แค่นั้นครับ
ได้ ไม่ต้องใช้ name tag name tag มัน
อันนั้นว่าใส่สัตว์หรือเปล่า
ว่าแต่ใครทำจานสปาเกตตี้สีม่วง แค่อันเดียวแล้วก็มาเขียนชื่อเป็นจันทา
อ้าวไอโคตา
อะอะไรไม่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 ใช่ ไม่ใช่
แล้วใครเป็นคนทำไอ้สปาเกตตี้หมึกดำนั่นน่ะ
รีบขึ้นไปก่อนที่อาจารย์ทำการสวอลูโดเซิร์ฟเวอร์นี้
คาชิคาชิ มาเจราคาชิ
เอ๊ะทำไมทำอย่างงั้น
โอเคโอเค
ตั้งถิ่นฐานเลยมันมันมันมาทำที่ใหม่เลยเนี่ยเป็นบ้านใหม่เลยเหรอ
เลิกเลิกหวานกันก่อนค่ะเลิกหวานก่อนก่อนแล้วกลับขึ้นห้องไปหวานกันบนห้องก็ได้ค่ะ
ใช่เราเก็บของ
ดารา
เราอยากหลอก
ลูกเก็บแล้วกลับ
เดี๋ยวหอดาราในฐานะที่เป็นรองผอแล้วเห็นแก่ใจเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะคิดราคาพิเศษแต่อยู่หอนี้ได้ อยู่โรงแรมนี้ได้แต่จะคิดราคาพิเศษ
อาจารย์หน้าเลือด
สนใจปะล่ะ
ไม่ได้เอาของมาทำไมเก็บของกันเก็บเก็บเก็บไว้กัน
ต้องเรียนเริ่มขึ้นไม่งั้นอาจารย์ไม่งั้นเราหอจะสับสนก่อนที่เราหอจะทำการ
เร็วเร็วอาจารย์จะตาบอดตายแล้วลูกเร็วๆหน่อย
ไปดีกว่า
ทำไมมันมีของหอจันทราได้แล้วอะไรเนี่ยเค้กเจ็ดอันเอง
รีบๆลูกไปกลับห้องอาจารย์จะเอา
ไม่ไหวไอเดี๋ยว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 ได้ยินอะไรอ่ะ
พูดเลยผมจะไป
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามลูกชั้นสาม
โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ผมมันมุมมองสามร้อยหกสิบองศาช่วยด้วยหนูปรับไม่เป็น
สามอันนี้ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้นชั้นชั้นสองหรือเปล่าอ่าชั้นสามชั้นสามอยู่อยู่อยู่นี่อยู่อยู่ไหมใช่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 อันนี้แหละ
อยู่ไหน
ที่อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่สามอันนี้เนาะ
เอออยู่ในอาจารย์โอ้ยบังทำไม
ไปค่ะไปค่ะอาจารย์สองคนไปอยู่ห้องเดียวกันเลยไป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  อยู่ห้องเดียวกันเลยไปไปไป
เออเออ
หอสุริยันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ อนุญาตอนุญาตไปเลยไปเลย
ใครอยู่หอสุริยันครับ
เข้าห้องสองคนไปเลยจ้ะฉันอยู่กับนักเรียนสองคนเลย
ชิว
ใครเป็นนักเรียนหอสุริยันครับผม
ไปไปไปนักเรียนมานี่นักเรียนมานี่มาอยู่กับจานมาปล่อยเข้าไป
ปล่อยเข้าไปเถอะ
อยู่กันสองคน
ห้องนี้มันดูโล่งกว่าห้องนี้แค่เนี้ย
ไหนนักเรียนนะ เรียนหมดแล้วเนี่ย
อาจารย์
หามากเขาเนี่ย
อืม ถ้าอาจารย์มาตอนนี้อาจารย์จะผิดไหมนะ
เอ้อ งั้นอาจารย์ก็รอแป๊บนึงนะหนูปิดไมค์ Discord แป๊บนึงปิดคลิปตัวเองก่อน ไม่ยาวเกินแล้ว กินพื้นที่ กินกันไป
ราชินคิดว่าไงถ้าอาจารย์จะมาตอนนี้อะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
ไปเมาคน
เอาเลย ตามสะดวก
โอเค ไม่นะ อย่าบอกนะ
เอาละค่ะทุกคนค่ะนี่ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ อี พี หก คือชีไม่สามารถที่จะเยอะมากกว่านี้ได้แล้ว เพราะว่าพื้นที่ชีจะไม่ไหวเอา เพราะฉะนั้นแล้วก็
เอานี่ไง
ขโมย